สวัสดีครับวันนี้นะครับเราเข้ามาดูแปลงนาข้าวนะครับพื้นที่ประมาณ15ไร่นะครับ ก็ได้เจอทาง พี่เก๋นะครับโดยปกติแล้วพี่เก๋นี่รับจ้างฉีดยาใช่ไหมครับพี่
จ้างฉีดยาครับ
พอดีถือโอกาสเข้ามาดูแปลงเนาะเพราะว่าวันนี้เราจะทำการฉีดตัวซาโนทอปและตัว MCPA นะครับของทางบริษัท เอสทีม ตรานกเงือกนะครับรบกวนพี่เก๋นะครับในนานี้มีหญ้าอะไรบ้างครับพี่
มีหญ้าลิเก
หญ้าลิเก
มีหญ้าข้าวนก
อาที่ถอนนี่คือหญ้าอะไรครับพี่
อันนี้หญ้า ข้าวนก
หญ้าข้าวนกใช่ไหมครับจุดสังเกต
หญ้าข้าวนกก็คือหญ้าลิเกแหละ
จุดสังเกตเป็นไงพี่
ตัวเดียวกัน ลำต้นมันจะใหญ่เนี่ย
ลำต้นจะใหญ่
ลำต้นมันจะใหญ่ใบมันจะเรียวเวลามันขึ้นก่อนเนี่ยมันจะอยู่ในข้าวมันจะสูงก็หมดใบมันจะไม่เหมือนข้าว
ครับ ครับ
นั่นแหละ
แล้วมีหญ้าตัวอื่นอีกไหมครับพี่
แล้วก็มี หนวดปลาดุก
หนวดปลาดุก
เนี่ยหนวดปลาดุกใบมันจะเรียวๆยาวๆ
เรียวๆยาวๆนะครับ
ครับ เนี่ย
ส่วนมากขึ้นตามเนินตามขอบบ้างพี่
ตามเนินตามโขดที่น้ำไม่ถึงอ่ะ
ครับ
มันจะขึ้น
แล้วมีหญ้าตัวอื่นอีกไหมครับพี่
แล้วก็ มีหญ้าดอกขาวเดี๋ยวให้ดูหญ้าดอกขาว นี่ไม่ใช่นี่หญ้าดอกขาว หญ้าดอกขาวก็หญ้าลิเกมจะลักษณะเดียวกัน แต่เวลามันออกดอกแล้วมันจะคนละอย่างดอกอะ
ต่างกัน ครับ
เนี่ยในเนี้ย
ก็หลักๆก็จะมีอยู่3หญ้านี้
มีอยู่3หญ้า
ครับ โอเคก็ขอขอบคุณพี่เก๋มากนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ วันนี้เราเข้ามาเก็บผลหลังจากมีการฉีด สินค้าตัวซาโนทอปซึ่งเป็นสารกำจัดวัชพืชใบแคบ เช่นหญ้าข้าวนก และหญ้าดอกขาว รวมไปถึงเก็บผล หลังการฉีดสินค้าตัว MCPA ของทางบริษัท เอสทีม ตรานกเงือก ซึ่งกำจัดวัชพืช ใบกว้างและกกรวมไปถึงหนวดปลาดุก หลังจากที่มีการฉีดได้ประมาณ5วัน หญ้าข้าวนกและหญ้าดอกขาวเริ่มมีอาการจากใบสีเขียวเป็นสีม่วง ใบสลดเห็นได้ชัดเจนรวมไปถึงใบออกเหลืองแห้งตามข้อป้องก็จะเริ่มมีอาการเน่ารวมไปถึงรากก็จะเน่าด้วยนี่คือหนึ่งในตัวอย่าง ที่ได้มีการเก็บผลในวันนี้นะครับ อีกหญ้าหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือหนวดปลาดุก หนวดปลาดุกหลังจากมีการฉีดได้ 5 วันนะครับ ก็มีอาการแห้งนะครับ รวมไปถึงรากก็เริ่ม มีอาการเน่าเลยนะครับได้เห็นผลได้อย่างชัดเจนนะครับ แต่ผมขออนุญาตบังแสงนิดนึงนะครับ นี่นะครับคือผลหลังจากการฉีด MCPA และ ซาโนทอป ฝากสินค้าดีๆ ที่ใช้ในการกำจัดวัชพืชใบแคบ และวัชพืชใบกว้าง รวมไปถึงกกของทางบริษัท เอสทีม ตรานกเงือกไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ